ต่อไปนะคะ เราจะมาแต่งระบายชาย เราจะทำออกมาประมาณนี้ค่ะ แต่งด้วยลายสับปะรดนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็แต่งเหมือนลายปลายแขนกับลายคอเสื้อได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลย เราจะต่อไหมเข้าไปด้านข้างของชายเสื้อนะ ดึงไหมขึ้นมาถักโซ่5โซ่ 5x ลงห่วงถัดไปค่ะ โซ่ 5x ปักตรงจุดเริ่มต้นไว้จะได้ไม่ลืม ในแถวแรกให้ถักโซ่ 5x เวียนรอบ ถักเวียนไปค่ะ จนมาถึงจุดเริ่มต้น เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดเริ่มต้น เราได้ถักโซ่ 5x มาจนจบแถว เราจะจบงานแถวที่ 1 ด้วยโซ่ 2 แล้วก็ F ลงในห่วงแรกนะคะ ห่วงนี้ค่ะที่เราเริ่มต้น 1 2 เราจะขึ้นงานตรงกลาง ต่อไปแถวที่ 2 1 2 3 ขึ้นงานได้โซ่ 3 F ลงที่เดิม ขั้นได้โซ่ 2 แล้วก็ F อีก 2 หลักลงห่วงเดิม ขั้นด้วยโซ่ 3 ในห่วงถัดไปนะคะ เราจะทำ F 1 ครั้ง ตรง F 1 ครั้ง เราจะขั้นด้วยโซ่ 3 แล้วก็ F อีก 1 หลักลงที่เดิม เราจะทำ2ตัวนี้สลับกัน โดยมีโซ่ 3 ขั้นนะคะ โซ่ 3 แล้วก็สลับมาทำตัวนี้ F 2 หลัก ตรง F 2 หลักขั้นด้วยโซ่ 2 แล้วก็ F 2 หลักลงที่เดิม แล้วก็ขั้นด้วยโซ่ 3 แล้วก็มาทำตัวนี้ค่ะ 1 2 3 F ลงไป 1 หลัก ตรง F 1 หลักเราจะขั้นด้วยโซ่ 3 F อีก 1 หลักลงที่เดิม แล้วก็สลับมาทำตัวนี้ก่อนจะไปก็อย่าลืมทำโซ่ 3 1 2 3 แล้วก็สลับมาทำ F 2 หลัก อย่าลืมนะตรง F 2 หลักขั้นด้วยโซ่ 2 แล้วก็ F 2 หลักลงที่เดิม เราจะทำ2ตัวนี้สลับกันเวียนรอบจนจบแถวที่2ค่ะ เราได้ถักแถวที่2เวียนรอบจนมาถึงจุดเริ่มต้น เราถักสลับกันนะคะ ขาเดี่ยวกับขาคู่แบบเนี้ย มันไม่ลงตัวใช่ไหมคะ มันเหลือห่วงหนึ่ง ถ้าเรามาลงคู่ตรงนี้ มันก็มาชนกับตรงนี้ เราแก้ไขได้ค่ะ แกะอันนี้ออก1ตัว ให้เราปัก F ลงห่วงถัดมาเลย ตรงนี้ก็จะเป็น RR หน่อยแต่ก็ช่างมันค่ะ จบด้วยโซ่3แล้วก็มาซีดึงผ่านกับจุดเริ่มต้น ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่3เลื่อนห่วงมาตรงกลาง เราจะขึ้นงานเหมือนเดิมนะคะในแถวตัวคู่ตรงเนี้ย ขึ้นต้นด้วยโซ่3แทน F หลักแรก F หลักที่2ลงไปขั้นด้วยโซ่2 F อีก2หลักลงที่เดิม โซ่3ตรง F ขาเดียวที่ขั้นด้วยโซ่3นี่นะคะเราจะทำ F 7หลักลงไปในนี้ 1 2 3 4 5 6 7เราได้ F 7หลักขั้นด้วยโซ่3พอถึงตรงนี้ก็ทำแบบเดิมค่ะ F 2หลัก โซ่2 F 2หลักลงที่เดิม ขั้นด้วยโซ่3แล้วก็มาทำ F 7หลักลงในนี้ค่ะ ในแถวที่3เราจะทำตัวขั้นแล้วก็ F7 หลักนะคะสลับกันไปโดยขั้นด้วยโซ่3นะเวียนรอบจนจบแถวที่3ค่ะเราได้ถักเวียนรอบมาจนถึงจุดเริ่มต้นจบงานด้วยโซ่3แล้วซีดึงผ่าน ตรงโซ่ที่3ต่อไปแถวที่4เลื่อนห่วงเข้ามาตรงกลาง ขึ้นต้นเหมือนเดิมนะคะช่วงนี้1 2 3 F ลงไป1หลัก ขั้นด้วยโซ่2 F 2หลักลงที่เดิม ในแถวนี้ เราจะขั้นตรงนี้ด้วยโซ่2แล้วก็ F ลงบน F หลักแรกนะคะ ขั้นด้วยโซ่1 F ลงไป หลักถัดไป ในแถวนี้ ตรงลูกสับปะรดเราจะทำ F ขั้นด้วยโซ่1จนครบทั้ง7หลักเลยนะ เราได้ F ขั้นด้วยโซ่1ครบทั้ง7หลัก ขั้นด้วยโซ่2แบบนี้เลยค่ะแล้วก็มาทำตัวนี้ตัวขั้นเนี่ย1 2ขั้นด้วยโซ่2 F 2หลักลงที่เดิม จะขึ้นสับปะรดลูกต่อไปก็โซ่2แล้วก็ F ขั้นด้วยโซ่1จนครบทั้ง7หลัก ขั้นด้วยโซ่2แล้วก็มาทำตัวขั้นฝั่งนี้เลยค่ะ ให้เราทำแบบนี้เวียนรอบจนจบแถวที่4เราได้ถักแถวที่4เวียนรอบจนมาถึงจุดเริ่มต้นจบงานก็โซ่2 C ดึงผ่านตรงโซ่3แล้วก็เลื่อนห่วงมาตรงกลางต่อไปเราจะขึ้นแถวที่5ตรงนี้ทำเหมือนเดิมนะคะตรงตัวขั้น F ลงไป ขั้นด้วยโซ่2 F 2หลักลงในที่เดิม เราจะขึ้นสับปะรดนะคะก่อนอื่นโซ่3แล้วก็ X ลงในช่องแรก ในลูกสับปะรดเราจะทำโซ่3แล้วก็ X ลงช่องถัดไป โซ่3 X ในช่องถัดไป เราจะทำโซ่ 3x ลงในทุกช่องเลยนะคะ ในแถวที่5เราจะได้ห่วงเล็กๆในลูกสับปะรดเป็นจำนวน5ห่วงค่ะ จะขึ้นฝั่งนี้ก็ทำย้อนค่ะก็คือโซ่3แล้วก็มาทำตัวขั้น1 2ขั้นด้วยโซ่2 F อีก2หลักลงที่เดิม จะขึ้นลูกสับปะรด1 2 3ก็โซ่3แล้วก็ X นี่นะคะเราทำแบบนี้วนรอบจนจบแถวที่5ค่ะ เราได้ถักเวียนรอบจนจบแถวที่5เสร็จแล้วให้เราซีดึงผ่านแล้วก็เลื่อนห่วงขึ้นมาตรงกลางเราขึ้นงานเหมือนเดิมค่ะ โซ่3 F ลงไป1ครั้ง โซ่2 F 2หลักลงที่เดิม โซ่3 X ลงในห่วงแรก โซ่3 X ลงห่วงถัดไปในลูกสับปะรดก็จะทำโซ่ 3x หมดนะคะ ในแถวที่ 6 นี้ลูกสับปะรดจะเหลือทั้งหมด 4 ห่วงนะคะ ขึ้นฝั่งนี้ก็โซ่ 3 แล้วก็ทำตัวคั่นฝั่งนี้ ด้วย F 2 หลัก โซ่ 2 F 2 หลักลงที่เดิม ก่อนจะขึ้นสับปะรดลูกต่อไปก็โซ่ 3 แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ตั้งแต่ช่วงนี้ถึงช่วงนี้ทำซ้ำๆเวียนรอบจนจบแถวที่ 6 ค่ะ เราถักเวียนรอบจนจบแถวที่ 6 ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่ 7 เราจะเริ่มขยายช่วงนี้นะคะ เราขึ้นงานด้วยโซ่ 3 F ลงไปที่เดิม 1 หลัก โซ่ 2 F 1 ครั้งลงไป โซ่ 2 แล้วก็ F 2 หลักลงในจุดเดิม 1 2 ช่วงขยายเราจะเป็นอย่างนี้นะ F 2 หลัก F 1 หลัก F 2 หลัก ทั้งหมดจะได้ 5 หลัก คั่นด้วยโซ่ 2 ในตัวสับปะรดคั่นด้วยโซ่ 3 X ลงห่วงแรก โซ่ 3 X ลงห่วงถัดไป ในสับปะรดเราจะเหลือ 3 ห่วงเล็กๆนะคะ 1 2 3 เราจะได้ 3 ห่วง จะขึ้นฝั่งนี้เราก็ทำโซ่ 3 แล้วก็ทำเหมือนเดิมตรงช่วงขยาย เดี๋ยวจะทำช่วงนี้ให้ดูอีกหนึ่งครั้ง F ลงไป 2 หลัก คั่นด้วยโซ่ 2 F 1 หลัก คั่นด้วยโซ่ 2 F อีก 2 ครั้งลงที่เดิม นี่ค่ะ ช่วงลายก็จะมีแค่นี้ อย่าลืมนะคะ ในแถวนี้จะเหลือ 3 ห่วง แล้วก็ตรงขยายก็จะเริ่มทำขยายตั้งแต่แถวที่ 7 ถักไปจนจบแถวค่ะ เราถักจนจบแถวที่ 7 เลื่อนห่วงเข้ามาตรงกลาง เราจะขึ้นแถวที่ 8 ขึ้นต้นด้วยโซ่ 3 F ลงไป 1 ครั้ง ตรงจุดขยายนะคะ เราจะคั่นด้วยโซ่ 2 แล้วให้เราทำ V ลงบน F ของแถวที่แล้วนะคะ V ก็คือ F คั่นด้วยโซ่ 1 แล้วก็ F ลงจุดเดิม คั่นด้วยโซ่ 2 แล้วให้มาทำ 2 หลักลงในห่วงนี้ ตรงจุดคั่นเราจะทำอย่างนี้นะ ขึ้นสับปะรดก็โซ่ 3x ลงในห่วง 1 2 3 x ลงห่วงถัดไป 1 2 3 x ลงห่วงถัดไป ในลูกสับปะรดแถวที่ 8 จะเหลือ 2 ห่วง พอถึงช่วงขยายเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ โซ่ 3 แล้ว F 2 หลัก ตรงกลางทำ V แล้วก็ F 2 หลักคั่นด้วยโซ่ 2 ขึ้นโซ่ 3 ก่อน F 2 หลักลงไป คั่นด้วยโซ่ 2 แล้วก็มาทำ V บน F ของหลักที่แล้ว V ก็คือ F โซ่ 1 แล้วก็ F ลงจุดเดิม คั่นด้วยโซ่ 2 แล้วก็มาทำ F 2 หลักลงในห่วงถัดมา 1 2 โซ่ 3 แล้วก็ลงสับปะรดค่ะ นี่ อย่าลืมช่วงขยายนะคะ ให้เราทำแบบนี้จนจบแถวที่ 8 ค่ะ เราถักเวียนรอบจนจบแถวที่ 8 ให้เราเลื่อนห่วงมาตรงกลาง เราจะขึ้นแถวที่ 9 ด้วยโซ่ 3 F 1 หลัก โซ่ 2 F 2 หลักลงที่เดิม ตรงนี้เราจะคั่นด้วยโซ่ 2 แล้วก็ให้ข้ามมาทำในช่องนี้แบบเดียวกันเลยนะคะ F 2 หลัก โซ่ 2 F 2 หลักลงที่เดิม ช่วงขยายแถวที่ 9 จะเป็นแบบนี้นะคะ คั่นด้วยโซ่ 2 จะลงสับปะรดโซ่ 3x โซ่ 3 x ขึ้นฝั่งนี้ก็โซ่ 3 เดี๋ยวจะทำตัวคั่นให้ดูอีก F 2 หลัก โซ่ 2 F 2 หลักลงช่องเดิม คั่นด้วยโซ่ 2 แล้วก็มาทำในช่องนี้ค่ะเหมือนเดิมเลย F 1 F 2 โซ่ 2 F 2 หลักลงที่เดิม แล้วก็ทำโซ่ 3 ลงสับปะรดนะคะ ให้เราทำแบบนี้เวียนรอบจนจบแถวที่ 9 ในแถวที่ 9 จะเหลือห่วงในสับปะรด 1 ห่วงนะคะ ถักไปโดยรอบชายค่ะ เราได้ถักแถวที่ 9 เวียนรอบ จบงานแล้วก็เลื่อนห่วงเข้ามาตรงกลาง เราจะขึ้นแถวที่ 10 ด้วยโซ่ 3 F ลงที่เดิม 1 ครั้ง คั่นด้วยโซ่ 2 F 2 ครั้งลงที่เดิม เราจะเรียกนี่ว่าคู่ที่ 1 นะคะ คู่ที่ 2 ลงตรงนี้ คู่ที่ 3 ลงตรงนี้ ไม่มีโซ่คั่นค่ะ ข้ามมาลงช่อง 2 เลย 1 2 F 2 หลัก โซ่ 2 F 2 หลักลงที่เดิม ไม่มีโซ่นะคะ แล้วก็ข้ามมาทำคู่ที่ 3 ลงในนี้ 1 2 โซ่ 2 F 2 ครั้งลงที่เดิม ตรงช่วงขยายเราจะได้คู่ที่ 1 คู่ที่ 2 คู่ที่ 3 ไม่มีโซ่คั่นนะคะ แล้วก็โซ่ 3 ลง X 1 2 3 ลง X ในสับปะรดเลย ขึ้น 2 3 มาทำฝั่งนี้ค่ะ F โซ่ 2 F 2 หลัก ในแถวที่ 10 เราจะไม่เหลือห่วงโซ่ในสับปะรดเลยนะคะ ตรงช่วงนี้ก็เหมือนกัน ข้ามไปทำตัวที่ 2 เลย 1 2 โซ่ 2 1 2 ตัวที่ 3 1 2 โซ่ 2 F 2 หลัก นี่นะคะ ให้เราทำแบบนี้จนจบแถวที่ 10 ค่ะ เราถักจนสุดแถวที่ 10 เลื่อนห่วงมาตรงกลาง ต่อไปแถวที่ 11 แถวสุดท้ายปลายสุดเราจะเก็บริมไปด้วยค่ะ ขึ้นโซ่ 3 F ลงไป 1 ครั้ง โซ่ 4 ปักย้อนลงมา 1 2 3 ปักย้อนลงมาโซ่ที่ 3 ดึงผ่าน ต่อด้วยโซ่ 1 แล้วก็ F ลง 2 หลักลงที่เดิม เราจะทำแบบนี้นะคะ ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ให้เรา F ลงในช่องกลางตรงนี้เลย 1 F 2 หลัก โซ่ 4 ปักลงมาตรงโซ่ที่ 3 เอานิ้วโป้งกับนิ้วกลางดึงไว้ แล้วก็ดึงผ่าน โซ่ 1 แล้วก็มาทำ F อีก 2 หลักลงที่เดิม ตัวที่ 3 F ลงในช่องถัดไป 1 F ตัวที่ 2 โซ่ 4 ปักลงโซ่ที่ 3 ดึงผ่าน โซ่ 1 F 2 หลักลงที่เดิม จะจบแบบนี้ค่ะ ต่อไปตรงช่วงสับปะรดเราจะปิดเลยนะคะ คือ F แล้วก็ข้ามมาทำฝั่งนี้เลย F ลงไปหลักที่ 1 F หลักที่ 2 โซ่ 4 ปักลงในโซ่ที่ 3 ดึงผ่าน โซ่ 1 F 2 หลัก ต่อไปลงตรงกลาง F1 F2 โซ่ 4 C ดึงผ่านตรงโซ่ที่ 3 โซ่ 1 F 2หลักลงที่เดิม ช่องริมสุด F ที่ 1 F ที่ 2 โซ่ 4 ปักลงโซ่ที่ 3 โซ่ 1 F 2ตัว ให้เราทำแบบนี้ไปจนจบแถวนะคะ แล้วก็มาตัดเก็บปลายไหม เก็บซ่อนให้ดีๆนะคะ แล้วเราจะมาดูตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
และนี่ก็คือเสื้อของเราที่ถักเสร็จออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมนำไปรีดเพื่อล็อกลาย ก่อนที่จะนำไปซักและแช่น้ำยาปรับผ้านุ่ม แค่นี้เสื้อของเราก็จะอยู่ทรงตลอดไปค่ะ เสื้อตัวนี้เป็นลายโป่งถักง่ายใส่สบายที่สำคัญไม่รัดพุงนะ ถ้าใครชื่นชอบก็สามารถถักตามกันได้ค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหน้ามนต์ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมแบ่งปันให้คนอื่นได้เห็นด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ